เช้ามาต้องไม่พ่อไป
เอาน้องกินบ่
สวัสดีครับ
ประยุทธ์พาลูกสาวแจกกับ check sound ด้วย
ตอนนี้
เอาเลยเหรอ
check sound นี่แหละก็ไม่ต้องไปแจกตอนรายการเพราะว่ามันจะไปคั่นเวลาเขามันเออ
พบน้องอุ๋งอิ๋งครับ เจอตัวแล้วครับ
เราจวดอย่างเดียว
กดปิดไอ้ปิดอันนึง เมื่อข่อยสั่นเลยข่อยตื่นเต้น
กำลังกินหอยแครงครับ
ปิดอันที่สอง กดกดเออกดไว้นะนั่นปิด
แล้วหนูจิ้มน้ำจิ้มบ่ลูก จิ้มน้ำจิ้ม
กดนั่นแหละ กด อ่า พอแล้ว อย่าไปลบที่ไหน กดด้วยเดี๋ยวมันก็มา
บรรยากาศโดยรอบ
ถือว่าตื่นเต้นจังใดแม่เอาปรับเบิ้งมือผมเบิ้งมือผมเนี่ยเห็นบ่
ป้าสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ปุ๊บปั๊บมากิน
ดูมือดูมือดูมือผม
มาลูกมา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 
พี่ป้าจะไปซิดเบ็ดเหรอ
ใช่
เดี๋ยวไปซิดน้ำเด้อมืออื่นเด้อ
เงียนกับพี่น้องผมก็เต็มที่แล้วเนาะเฮ็ดจังได ก็มาว่าเจ้าสิขยับ สั่นมันนั่นก็เฮ็ดจังได
เดี๋ยวพี่นี้ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับไล่ได้หรอบ่นี่
ทีมงาน บ่ได้อะไร
ไล่ได้คลิป
ถ่ายคลิป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนหนึ่งทายอันใดอยู่ไปใจบ่
เดี๋ยวค่อยไปแก้ว
หญิง มามาพ่อมา มาลี่อยู่สังกะสีผมเห็นอุ้มตุ๊กตาอยู่เห็นหยังมื้อนี้พ่อไปเรียนงานได้สามร้อย
โอ
พ่อซื้อตุ๊กตาให้อีหล่าสองร้อยเก้าสิบพ่อเคยบ่มีเงินเข้างานดอกพ่อนะ
้
นี่ผมเห็นยืนอยู่นี่
เออ
ผมได้ยินแล้วผมน้ำตา
โอ้ พ่อให้ครับ พ่อให้แล้ว
สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็คือมีแต่น้ำตา
น้ำตาอีกแล้ว
อดไห้น้ำเราไม่ได้
ครับ
มาเอาอีกมาลูก
เห็นพอแล้วยืนป่าป่ารถบอดอยู่
เมียนผมไปเห็นเราอยู่สังขางสังกะสีเมื่อกี้นี่ ครับ
เสียไปเห็นอยู่ไสก็จ้ะ
ผมเห็นอยู่ข้างสังกะสีเมื่อกี้เห็นพอเรายืนอุ้มตุ๊กตาอยู่
คือว่าผม ผมเบิ่งไลฟ์สดพอยงหยุดก็เป็น
อ๋อ
เอฟซี พอยงหยุดอยู่
อ๋อ
เห็นพ่อเรายืนอุ้มตุ๊กตา
เห็นเห็นว่าเพิ่นติดติดอยู่ ผมก็เบิ่งไลฟ์สดพอยงหยุดอยู่
ครับ
พ่อเราให้พี่น้องไปซื้อตุ๊กตามาให้อีหลาสองร้อยเก้าสิบ
เป็นยังเป็นแล้วว่าผมฟังว่า เมื่อนี้เราไปเหตุงานมาได้สามร้อย
ครับ
เราไปซื้อตุ๊กตาให้อุ๋งอิงสองร้อยเก้าสิบบาทพี่น้อง
อืม
มึงยิงก็เลยดิน้ำตาเลยน้ำตาแตก
เหลือเงินสิบบาท
ครับเราเราบอกว่าเราคือไม่ได้เข้าไปเบิ่งในงานดอก เพราะว่าเราซื้อตุ๊ก
เสียบ้างเลยค่ะ
เราซื้อตุ๊กตาเบิดแล้ว
เสียว่าจังไดค่ะ
โอ้ย
เออเสียสิออกเลือดวิ่งสิออก
พ่ออยากเข้าไปเบิ่งบ่
พ่ออยากเข้าไปเบิ่งบ่
ว่าเป็นหยังนะครับ
พ่ออยากเข้าไปเบิ่งบ่ผมถามยี่ดิ
บอกว่าให้ตุ๊กตาแล้วผมกับเนี่ย
โอ้ให้ตุ๊กตาแล้วก็เมื่อ
พ่อบ่ถ่าเบิ่งฮอดโชว์บ่ค่ะ
บอกกันพอแล้วพ่อเป่า พอแล้วพ่อเป่าเนี่ย
เอาเบิ่งฮอดโชว์เนาะ
ทางทางในเบิ้งก็ได้
หาเบิ่งฮอดโชว์เนาะค่ะเนาะ
อืม
พ่ออยู่ใส่อยู่
โอ้มาเฮ็ดงานอยู่นี่โดนแล้ว มามารอบแรกพี่กายพี่ก้อนเนี่ยเพิ่นจะหันหน้าเวทีไปทางพุ่นก็เข้าบ่ได้คือเก่า
อื
ครับ
ม
มาปีนี้เพิ่นหันหน้าเวทีไปทาง
พ่อค้นใส่
ศรีสะเกษอำเภอโนนคูน
อืมนนคูนที่เขาไปเล่นวังกวนสีมาเนี่ยค่ะ
ติดตามโดนแล้วแม่นพอยังหยุดกับติดตามโดนคือกัน
ครับ
เอานี่พ่อได้ค่าเขาแล้วบาทนี่เอาค่ะโอ้โตโทโทโทสุดยอด
นี่
คนที่เกียจครับ
ค่ะพี่น้อง สุดยอดค่ะ
เอาพ่อเดินมาที่กว้างๆเลยมาเดินมาถ่ายลูกสาว
มา
อีหลาซะเป็นหยังอีหลาซะ
กว้างๆเลย
อืมสุดยอดเลยค่ะไอ้
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดค่ะสุดยอด เอ้ยพ่อให้พี่น้อง อยากจะสิให้น้ำ
มือศักดิ์สิทธิ์มือเทวดาโอ้ยเนาะ มาหอโดนเลย
ติดตามมาดูแล้วสันพี่น้อง
พี่นุ่นไปเจอที่ไหน
ข้างสังกะสีเลยผมได้ยินคำแรก
ขึ้นให้น้องเลยบ่
อืม
ผมผมไม่ได้หวัง
รับไปหน่อยพี่ปั๊บ
ไม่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 ก็คือน้ำใจน้ำใจที่จะให้
น้ำใจค่ะพ่อน้ำใจ
เว้ยข่อยกระได
ให้น้ำทุกคนล่ะค่ะพี่น้อง
บ่ไหวอีหลีคันเจอเคสแบบนี้
ผมมาทางเว้นแล้วผมมาถ่า
โยมาถาตะเว้นแล้วค่ะพี่น้อง
แต่ว่าทักทักไล่มาหาแม่หน่อยอยู่แม่หน่อยแม่หน่อยบ่ตอบไล่มื้อนี้ฝนตกแห้งเด้
ครับ
บ่ได้ตัวบ่ได้ตัว มีคลิปหนึ่งเอาลงอีหลาแป๊บเดียวหนึ่งคนเบิ่งแสนกว่าพุ่น
ครับ
โอ้ดีใจเอง
พ่อแล้วเบิ่งทุกคลิปพี่น้อง
เออสาธุ
พ่อซื้อพ่อหยังก็
พออุดม
เปิดนายเบิ้งในพอเปิดนายเบิ้งใน
พ่ออุดมเนาะ
พออุดมครับ
พอเห็นงานนี่อย่างอ่ะ
ขับรถบรรทุกสายบรรทุกที่เชียร์ อุ้งอิง สายบรรทุกอยู่ร้านผมมีอยู่ยี่สิบสองคันเบิ่งเบิ่งอุ้งอิงเบิดแดงงานเบิดมือเบิดคืน
ครับ
สุดยอดค่ะพี่น้อง
ก็ได้เบิ่งอันนี้บ่ได้ตัว
สุดยอดค่ะพี่น้อง
บ่ได้ตัวติดตามเบิดทุกคนนะครับเด้อ
แล้วก็ไปยืนคือคือเดี๋ยวอยู่มุมสังกะสีผลอยู่มุมทั้งนอกนี่ไหม
บ่กล้าเข้ามาผมเบิ่งไลฟ์สดพอยังหยุดอยู่
กอดตุ๊กตาอยู่เอาพ่อไปยังเอามาเอามาซื้อไผ่ติซื้อไผ่คืออีลี่ก็ดอกกระเดียแท้
เออ
พ่อไปเรียนงานได้สามร้อยพ่อไปซื้อตุ๊กตาสองร้อยเก้าสิบ
แรงงานในเที่ยวเดียวด้วยครับ
งานในเที่ยวเดียว พ่อมาจากโม่งก่อนพ่อคือว่าพ่อมาด่วนแล้วค่ะ
เอาน้ำลูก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 
มันบ่ได้หวังเสียนะครับผมหวังเพียงแต่ว่า
บัว บัวบัวนี่คือสินน้ำใจนั่น
ลูกเอาให้ไปซื้อตั๋วเขาไปเบิ้งในงานเขาไปเบิ้งผลงานลูก
อืมแน่นค่ะพ่อ
นะเขาจะถือตังค์มาจากบาทเรามาสนับสนุนพ่อแล้วนะ
เสียนนท์
พ่อว่าพ่อสิกลับเนาะค่ะพ่อบ่เข้าแต่ว่า
อ่าผู้จัดก็ให้เข้าฟรีนี่ผู้จัดก็ยืนอยู่ข้างหลังผมตอนนี้
อ่า
เออนี่นี่นี่ผู้จิตนี่นี่ผู้จัดเลย
โอ้ผู้จัดให้เขาฟรีนำพ่อ นี่ผู้จัดมาแล้วค่ะผู้จัดมาแล้ว
มาแล้ว
ครับขอพี่เลยเดี๋ยวขอพี่
โอ้สุดยอดค่ะผู้จัดเฮาสุดยอดค่ะพี่น้องผู้จัดให้เข้าฟรีนะคะพ่อให้พ่อเขาฟรีให้พ่อเบิ่งอีหลาโชว์ก่อนเนาะจังกลับนะพ่อเนาะ
นี่
ครับ
โอ้สุดยอดค่ะพี่น้อง ให้น้องนะทุกคน
ขี่รถมอเตอร์ไซค์
พบเอาเสื้อเอ็กซ์แอล มาให้แล้วเอาเสื้อเบอร์ L มาให้แล้วตัวหนึง
เอามอเตอร์ไซค์มา
อยู่นั่นแหละ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็
มัดสีฟ้า
ยืมเงินเขาเจ้าเติมน้ำมันมา
เสื้อสีฟ้าเด้อ
สี่สิบบาท
แล้วพ่อมาโดนแล้วเด้ค่ะพี่น้อง
ว่าเขาเจ้าขายเป็นขวด
พ่อมาแต่โดนแล้ว
ยืมเงิน ยืมเงินเขาจะเอามาอีกครับ
อืมพ่อมาโดนแล้วบ่ได้เพิ่งมาเนาะค่ะ แต่ว่าพ่อบ่กล้าเข้ามาซื่อๆอ่าค่ะพ่อเสีย เสียพ่อนนท์ค่ะ นี่พ่อนนท์มอบเสื้อให้นำนะคะ
ผมสิบ่ขอถ่ายรูปนะครับเด้อเพราะว่าผมผมมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ครับ
อืม
บ่ขอถ่ายรูปครับที่หลาหน่อยซะเด้อดังเปลี่ยนเด้อ
ท้ายรถพ่อตอน
มือว่านี่เพิ่นบอกว่า
ตอนนี้พ่อออกทุกช่องแล้วค่ะ
ทางบ้านอยู่ศรีสะเกษโนนคูนถือเลขนำนี่ล่ะเพิ่นเอามาลำไปเล่นบ่ฮู้ว่านี่หมื่นห้า
แม่นจ้ะแม่นค่ะ
มาลำอีสานแม่ฮั่นนี่ เมียเพิ่นส่งมาให้เบิ่ง
โอ้พี่น้อง
โอ้ดีใจดีใจแฮง
อืม
สาธุบ่คิดว่าสิได้พ้อง่ายๆแบบนี้โอ้ยเป็นบุญคุณเด้อให้ร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองเด้อพ่อโจ
คันเสี่ยนนท์บ่ย่างไปเห็นคือสิบ่ได้พ้อเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นคือสิบ่กล้าเข้ามาหา
แม่นผมกำลังอีย่างไปเบิ่งว่าเพียงก็ยีดังไปไปเห็นเรายืนอยู่มุมเรายืนกอดตุ๊กตา
แม่น
อืมแล้วก็ว่ากล้าเข้ามาแต่ว่าพอเห็นเห็นลูกนางนี่นี่ยืนบ่
กอดแน่นติ๊กเลย เบิ่งไลฟ์สด
ผมเบิ่งไลฟ์สดพอยังอยู่อยู่เมื่อกี้
เบิ่งไลฟ์สดพยุนค้าอยู่เนี่ย
โอ
แล้วก็มาจ้อ
้เบิ่งไลฟ์สดพ่อยง
แต่บ่กล้าเข้ามา
ครับ
มาพ้ออาจารย์อิหยังก็อาจารย์เต่าเปิดว่าผมจำเพราะว่าผมติดตามมันอยู่คนอ้วนๆ
ครับ
เตาเบิดนักดนตรี
ครับผม
ครับ
ครับผมเดี๋ยว
พอดียืนเบิ่งยืนกอดตุ๊กตาเบิ่งไลฟ์สดบ่ค่ะเสี่ยนนท์
แม่นแม่นแม่น
อืมบ่กล้าเข้ามา
ก็เลยเอิ้นเราเข้ามา
ครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อบ่บ่รบกวนเวลาแล้วครับผมเวลา
ออกบ่ครับออกเรือเรือขวางนะครับ
ครับขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับฮักแพงอีหล่า
มีค่าครับผม
เป็นรถบรรทุกผมมันบ่รถบรรทุกผมมันบ่
ครับ
เชียร์นวลสู้ๆนะครับเด้อ
โอเค
ครับผม
อืม
ครับ
สู้อยู่
พ่อกันสู้
สู้สู้จน
โอ้ได้ครับผม
ดีใจอย่างหนึ่ง ครับจากนี้ไปภาคใต้เบิ่งคลิปผู้เดียวครับ
โอ
ๆครับ
หลายค้นอยู่
สุดยอด
โอ้เป็นเป็นก็คือซอย บ่ให้นอนหลับกันย้อนคลิปนี่แหละวะติ
หายห่วง
หายง่วง
ครับ
อืม เอา
หายห่วง
พ่อไปทางไหนก็เดินทางตลอดปลอดภัยครับโชคๆมัน
ครับ ถ้าเป็นลูกจ้างเขาอย่างที่ละถ้าว่าว่างเมื่อบ้านผมเป็น สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเรียนอยู่เบญจลักษ์เอาไข่มดแดงไปฝากทักไล่มาหาเมียหน่อยอยู่
ๆครับ
แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่บ่ให้เขาไข่มดแดงผมเน่าเลยมื้อนั้น
อื
นี่
ม
อุตส่าห์สงกรานต์ผมอุตส่าห์เมื่อบ้านขี่มอเตอร์ไซค์จากบ่อวินได้ฮอดพุ่นโนนคูน
แสดงว่ามื้อนี้ก็คิดว่าตุ๊กตาที่ฮอดอีกบ่มื้อไหนวะติ
แม่น
อืมอืมมื้อนี้ฮอดแล้ว
เพราะว่าบ่มีเงินเข้า
ฮอดแล้วครับ
ดีใจพ่อดีใจเนาะ
บ่มีเงินค่าเข้าก็เลยบ่ได้พ้อน้อง
ดีใจครับผม แม่หน่อยเพิ่นทักมาตอน โอ้ผมกลับลงมาบ่วินหรือแม่หน่อยเพิ่นยังตอบมาว่าจ้าว่าซั่น
ผู้จัดให้เข้าฟรีพี่น้อง
ไข่มดแดงเลยบ่ได้กินซ้ำมื้อนั้น
ครับ
อุตส่าห์ลางานได้เจ็ดแปดมื้อสงกรานต์ ก็เอาตามนั้นแหละครับบ่รบกวนเวลาแล้วครับผม
ครับขอบคุณคุณพ่อหลาย
พ่อไปนั่งกินข้าวไปไปนั่งกินข้าวน้ำกันไปนั่งกินข้าวกับลูกสาวไป
บ่บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
บ่แม่นหยังสั่นจังซี่ไหนมาฮอดแล้วบ่สิมาเกรงใจผู้ใดมีแต่ไทยเดียวกัน
บ่บ่เกรงใจเพราะว่าเอาเอา บ่เอาเอาเอาแขกคนสำคัญเพิ่นก่อนครับ
บ่มีผู้ใดสำคัญก็กันกันอยู่นี่แม่นครับไปลูกไปไปพาพ่อกินของมา
ๆสำคัญเบิดผู้คนครับว่าแต่มาหักมาแพงกัน
บ่กล้าครับผมผมบ่กล้าดอกบ่บ่บ่
ครับ
มา
ผมเบิ่งอยู่นี่ซ้ำนี่ผมก็ดีใจเป็นบุญวาสนาผมแล้วครับผม
โอ้สุดยอดพี่น้อง
เป็นยังบุญยังคุณแล้ว
ขนลุก
ครับ
ตอนยังอยู่ สิบห้ายี่สิบปีเด้แต่ผมอยู่หลวงพ่อ
นี่มากินข้าวน้ำกันไปมามาพี่มามามา มามาจุกจุกเอาลูกสาวเนี่ยไป
โอ้ยบ่เอา บ่บ่บ่เอาดอกครับ ผมบ่เอาครับบ่กล้า
พอเราขี้เกียจใจเนาะโอ้ย
ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วครับดีใจแล้ว
พอก็ได้ ตายตายเจอแบบนี้ภาษาพ้นคอยตายทีมซื่อ
เออมาเอาเขาอยู่หันมาเอาเขามานั่ง
มานั่งกินน้ำกันปะจ้าพ่อแล้วลูกสิได้พายางของงานพร้อมปะ สิได้พายางของงานค่ะ
ครับผมผมเอาเขาไปกินก็ได้
เออเออ
น้องน้ำมาปิ้งไก่กับข้าวเหนียว
น้ำน้ำด้วยเถอะน้ำ
เอาขอบคุณพ่อหลาย ๆ เด้อหักเลี้ยงลูกเต้าครับเอา คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสำนี้ครับผู้ใดมาได้กับมาได้ครับวันนี้บุยฝนจักไหม ฝนอีกเครื่องขึ้นแล้ว ครับ
พอกันใช่ครับ